ช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของผม สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของผม ตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้นะครับ ก็ 26 ปีแล้ว ถ้าถามว่าช่วงไหนของชีวิตที่แย่ที่สุด ผมก็คงคิดออกแค่ช่วงเวลาเดียว นั่นก็คือช่วงเริ่มต้นทำงาน 2 ปีแรก ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับผมเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะออกไปในทางที่เป็นความรู้สึกเศร้า ผมยังนึกเรื่องดีๆอะไรไม่ค่อยออกเลยในช่วงนั้น นึกเท่าไหร่ก็นึกเรื่องดีๆไม่ออก ผมไม่ได้อยากจะโทษองค์กร โทษนายจ้าง ถ้ามันจะมีอะไรที่ผิดก็อาจจะเป็นที่ตัวผมเองที่เป็นคนผิด มันอาจจะผิดที่ผมเองที่มันห่วย ไม่งั้นเราก็คงทำงานได้แบบไร้ที่ติได้รับคำชมมากมาย จริงเหรอนะครับ มันอาจจะเป็นที่ผมเองที่มันไม่ดีพอ ไม่งั้นเราคงจะเลือกอะไรก็ได้ เรียกเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าไอ้แบบนี้มันก็ต้องเก่งแค่ไหนเหมือนกัน หรือมันอาจจะเป็นที่ผมเอง ที่ผมหมดหวังกับชีวิต ที่ผมรู้อยู่แล้วว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นยังไงในอนาคต เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าอีก10ปีข้างหน้า ผมก็จะเป็นแบบพี่คนนี้ไง อีก20ปีข้างหน้า ผมก็จะเป็นแบบพี่คนนั้นไง ผมคิดว่า2ปีแรกของการทำงานนี่แย่ที่สุดแล้ว และคิดว่าอนาคตต่อไปจากนี้มันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีก เพราะเงินเดือนเนี่ยมันก็คงจะปรับตามค่าใช้จ่ายและก็ไลฟ์สไตล์ที่ผมต้องการจริงๆไม่ทันแน่นอน วันหนึ่งตัวเราเองตัวผมเองก็ต้องมีครอบครัวใหม่ วันหนึ่งครอบครัวเดิมของเราก็ต้องแก่ชรามากขึ้น สิ่งที่น่ากลัวนะครับ และคิดว่ามันต้องมาถึงแน่ๆ ก็คือเราอาจจะไม่มีสักวันเลย ที่จะได้อยู่กับสักครอบครัว ไม่มีสักวันเลยที่จะได้อยู่กับครอบครัวใหม่ ไม่มีสักวันเลยที่จะได้อยู่กับครอบครัวเก่า เพราะว่าภาระและหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบมันก็จะมากขึ้น เพราะงานที่หนักและภาระที่ต้องแบกไว้ มันทำให้เด็กจบใหม่คนหนึ่งที่อายุงานเพียงแค่2ปี กลับมองไม่เห็นแสงสว่างทั้งชั่วชีวิตของตัวผมเองเลย สุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าผมก็จะเป็นได้แค่คนที่ปลงกับชีวิต แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือร้าย ผมก็ได้เลือกที่จะฝืนลิขิตของชีวิตตัวเองอีกหน่อย ผมไม่อยากให้ชีวิตของผมเนี่ยมันมืดมนไปตามนั้น ผมเลยได้เรียนรู้และก็ศึกษาจนรู้จักกับคำว่า passive income หรือรายได้ที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเป็นแลกเงิน และด้วย Passive Income จากคอนโดให้เช่า ด้วย Passive Income จากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ในปัจจุบันเนี้ยมันก็ทำให้ตัวผมเนี่ยมีความหวังเล็กๆกับชีวิตของตัวเอง ว่าอย่างน้อยเราก็มีทางเลือกแล้วนะ ว่าอย่างน้อยเราก็เลือกได้นะ ว่าเราจะหยุดทำงานเมื่อไหร่ อย่างน้อยเราก็มีโอกาสแล้วนะ โอกาสที่จะได้ใช้เวลากับครอบครัวของเรา ต้องขอบคุณช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดที่มันคอยเตือนสติเรา ตั้งแต่เราเนี่ยยังเด็กอยู่ เพราะว่าถ้าแก่ไปมากกว่านี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าส่วนตัวผมคงเป็นคนที่ไม่เหลือความภาคภูมิใจอะไรสักอย่างในชีวิตอีกเลย และนี่ก็คือช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของผม เพื่อนๆมีช่วงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีอยากให้มองไปข้างหน้าว่าเราจะฝืนลิขิตชีวิตของตัวเองได้อย่างไรบ้าง Wake up ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำPODCASTไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ